นมด้วยเอานม
เอาไหมลูกเอาไหม
เอาไหมเปล่านี่เอาไหมครับ
เอาเปล่า อย่าเอาเยอะ เอาอะไร ตุ๊กตาไม่เอาของเล่นเอา แหมหน้าเป็นของคนใหญ่เนี่ยอันนี้
ช่วยอาดูหน่อยช่วยอาดูหน่อยโอเค
โอเคไป
เอาอันนี้เอาดิ
น้องผู้หญิงเอาอะไรลูก เอาไม่เอาหรอก
ก็ตามใจจะเอาอะไรก็ได้สองคนละสองชิ้นนะ
อะไรครับเดี๋ยวอะไรครับหยิบเลยครับเอาสกอตเทปไปด้วยเลย
ง่ายง่ายง่ายหนึ่ง สองสาม
ระวังรถระวังรถ หยิบเลยคนสองชิ้นสองชิ้น บ๊ายบาย ถือไว้เก้าค้างไว้ก่อนนะฮะ สวยครับยืนไว้ครับแป๊บเดียวครับหนึ่ง เริ่ม สองนิ้วชูสองนิ้ว ชูสองนิ้วโอเค ดี ระวังรถระวังรถ โอเคดึงเลยครับอ้าว
ฮัลโหล เอารถสีไหน
หยิบเลยลูกดึงเองเลย โอเค
ยายใส่ดู
โอเคครับหนึ่งสอง
หนึ่งสอง โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขนมอะไร
เอาเลยครับหยิบเลยสบู่ก็ได้กาแฟก็ได้
เอาเลยเอาเลย
มีดาวนี่
ครับ
ก็ อยากแบ่งปันนะครับแบ่งปันขนมของใช้ ของใช้ต่างๆนะครับให้กับคนที่เขาลำบากกับเราครับ
อืม
ก็แค่นั้นนะครับเขาแค่อยากแบ่งปันอยากแจกจ่ายก็เลยคิดขึ้นมาอยากจะทำ
อืม
นะครับทีแรกคิดส่วนตัวกล่าวว่าจะออกเงินแค่นิดนึงทำส่วนตัวแล้วก็บังเอิญว่ามีเพื่อนๆที่เห็นใน Facebook ก็ช่วยสนับสนุนสมทบทุนคนละเล็กคนละน้อยก็เลยได้ของเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ได้จัดหลายวันขึ้นซึ่งครั้งนี้ก็วันนี้เป็นวันที่2แล้วที่ได้แจกนะครับแล้วก็
อืม
เงินยังมีเหลืออยู่จำนวนหนึ่งก็กะว่าจะซื้อของแจกให้หมดนะครับ
อืม วันนี้ ไปมาประมาณกี่ที่ฮะ
วันนี้ไป ประมาณ2 3 3 ถึง 4ที่แล้ว
อืม
ก็จะไปตามชุมชนที่คิดว่า เขาลำบากครับไปตามชุมชนที่ลำบากแล้วก็ไปจอดรถแล้วก็ถ้าเขาเห็นเขารู้เขาก็ ออกมาหยิบมาเอาไป
อืม ทำไมต้องแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมน
ก็ส่วนหนึ่งก็ ไม่อยากเปิดเผยตัวด้วยคือ นะครับแล้วก็สไปเดอร์แมนนี่เด็กๆชอบบางทีเด็กเห็นแล้วไม่กล้ามาหยิบของเห็นสไปเดอร์แมนอาจจะวิ่งมาเข้ามาหาอยากถ่ายรูปอยากกอดนะครับก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยเขาในวันที่เขาลำบากด้วย
อืม อืม แล้ว กิจกรรมนี้จะทำต่อไปไหมหรือว่ายังไงฮะ
ก็คิดว่าจะทำจนกว่า งบที่ตั้งไว้งบส่วนตัวที่ตั้งแล้วก็ที่เพื่อนๆช่วยสนับสนุนจนกว่างบจะหมดนะครับถ้าหมดก็คงต้องหยุดไปก่อน
ได้ข่าวว่าระหว่างทางนี่ก็มีชาวบ้านมาช่วยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับระหว่างทางก็มีชาวบ้านที่เห็นแล้วอยากร่วมปันสุขอย่างเช่นเมื่อสักครู่ก็ คุณพี่เขาเอาไม้หนึ่งถุงนะครับที่ผ่านมาก็ร้านข้าวก็ให้วางคนสะดวกเป็นเงินสดบางคนก็ให้เป็นขนมร้าน P&T ให้ขนมนะครับแล้วก็คุณป้า ขายข้าวขาหมูก็ให้เป็นเงินสดมานะครับก็มีหลายคนเหมือนกันนะ